แม้แต่นิดเดียวก็คุณมาฟังคนบ้าไงคุณยังไม่รู้หรอก เขาอื่นเขาเข้าใจหมดมีแต่ยูไม่เข้าใจ ประสาท โกรธว่านะเห็นทุกข์ยังเห็นทุกข์ยัง เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคยังอารมณ์พอใจไม่พอใจนี่คืออริยสัจสี่เห็นยัง ประสาท ผมคุยเล่นแล้ว ผมจะกัดเขาแรงๆอย่างนี้แหละจนกว่าเขาจะเห็นทุกขสัจ ทุกขสัจก็คืออริยสัจสี่อารมณ์ขุ่นมัวต่างๆนั่นเอง ที่เราพอใจไม่พอใจหรือที่ได้ยินเสียงที่ผมคุยไม่ดีแล้วกระทบไปถึงหูท่านผู้ชมอ่ะ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคขณะที่เราเดินอย่างเงี้ยคือสัมมาสติสติสัมพุชฌงค์อริยสัจสี่ วิชาวิมุตติบริบูรณ์แล้ว ตามันก็ไม่ได้บอกนี่ว่าฉันเนี่ยเห็นอย่างนี้มาเห็นด้วยอารมณ์ความรู้สึกสภาวะธรรมชาติของเราเดิมธรรมชาติเดิมของเราอย่างนี้ไง ถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เตรียมจบเกิดเป็นพระอรหันต์